สวัสดีค่ะ รีวิว Men Cotton Pant นะคะ Men Cotton Pant นะคะ Men Cotton Pant ค่ะ รหัส L-12 Men Cotton Pant นะคะ ตัวนี้กระสอบ 100 ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานข้างในกระสอบไปพร้อมๆกันค่ะ ไซส์ดีค่ะ 28 ถึง 34 เยอะ ตัวนี้จะเป็นงานชายล้วนทั้งกระสอบนะคะ แบรนด์ออกเยอะค่ะ Dockers Dickies H&M Gap Old Navy Levi's Signature Silvertap CK นะคะ ได้แบรนด์ได้ยี่ห้อเยอะมาก Georgia Isuno Roots นะคะ แบรนด์ออกเยอะมากค่ะ ไซส์ดีมากนะคะ 28 ถึง 34 เยอะ 36 38 มีสัดส่วนถือว่าน้อยนะคะ ในกระสอบถือว่าน้อย H&M Gap นะคะ ได้ยี่ห้อเยอะค่ะ American Dickies ขาต่อค่ะ กระสอบ 100 ตัวนะคะ มี Chaps ด้วย มี Old Navy Hollister ทรงผู้ชายล้วนพี่จ๋าตัวนี้นะคะ Dockers ค่ะ Sonoma Dockers Dickies ค่ะ Dockers Isuno นะคะ คือได้Gap มาอีกแล้วนะคะ Gap อีกแล้วค่ะ Dockers ค่ะ Dickies นะคะ ยี่ห้อออกดีค่ะ Dickies อีกแล้ว Dickies อีกแล้ว Chaps Arizona Angel Denizen Levi's ค่ะ โปโลค่ะ Tommy ค่ะ โปโลค่ะ Old Navy นะคะ ยี่ห้อดีมากเลยนะ Wrangler ค่ะพี่ ยี่ห้อเยอะเลยนะ Isuno Ralph and Lauren โปโลป้ายหนังค่ะพี่หา Dockers กระสอบ100ตัวนะคะ สั่งสินค้าสอบถามพี่จ๋าทักไลน์หรือเพจ Facebook ของทางร้านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ